ตรงนี้มีเก้าอี้ด้วยเก้าอี้มารี เก้าอี้ไอ้นี่เลยเก้าอี้ร้านเกมกูอะมึงขโมยมาดิ เฮ้ยเดี๋ยว ว้าวว้าว โห Department Prototype โหภาพอย่างมืดเลยมามืดครึ้มเลยว่ะเอาอีกแล้วกูคือเกมนี้เนี่ยเป็นเกม เกมผีนะที่แบบว่าค่อนข้างเร้าใจ เพิ่งผ่านไอเกมที่แบบใช้เสียงไม่ได้ ให้กูมาเจออะไรอีกแล้วเนี่ย ใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบพิมพ์ด่ามันเลยสรรหาให้กูเล่นอีกแล้ว อ่ะเอาเลยเหรอ เชี่ยเดี๋ยวนะทำไมภาพมันเหี้ยมันเหมือนจริงมากอันนี้เหมือนเราติดอยู่ในคุกเลยเนี่ยคุณไปดู มันก็จะแบบมืดๆหน่อยนะบรรยากาศก็เหมือนเราอยู่ในคุกเนี่ย เราน่าจะอยู่ในคุกแหละตอนเนี้ย คิดว่าน่าจะอยู่ในคุก นะครับอยู่ในคุกเลยแล้วก็มีประตูนะประตูเปิดไม่ได้ อ๋อประตูเปิดได้นะก็ เปิดยังไง อ๋อดัน โอ้ย ไปทำเวรทำกรรมอะไร เอาไว้นะเนี่ยมันต้องมาเจอกับเกมแบบเนี้ย มึงก็ขยันสร้างด้วยนะ แต่เราก็ขยันสร้างซะด้วยสิ ชูด ยิงเหรอแล้วกูเอาอะไรชูดวะ ต้องไปเดินหาของวะ แล้วมืด มืดแบบไม่น่าให้อภัยอ่ะมึงมืดไปไหนเนี่ย มีอะไรโผล่มากูช็อกตายอ่ะ อ๋อนี่ไงเอ้ยตรงนี้มีสวิตช์ ไฟนะก็กดตัวอีโอ้มันหนักกว่าเดิมอ๋อสว่างขึ้นเว้ย เชี่ยเอาวะคุณไปดู ก็เป็นบรรยากาศของคุก ที่มีสายไฟ มีตู้ให้แอบไหมแม่งแอบไม่ได้เลยมึงทำตู้มาทำไมวะรูปเอเลี่ยนนะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีเป็น อะไรวะเนี่ย ที่เปิดน้ำเปิดประตู เปิดอะไรสักอย่างอ่ะกูเปิดแล้วไอ้ตรงนี้น่าจะเปิดประตูนี้นะ โอเคถูกโอ้โหอย่างมืดเลย โอ้โหแล้วมืด มืดแบบอุ้ยตรงนี้เป็นปืนว่ะ ทำไมมีปืนวะ โอ้โห เชื่ออะไรวะเนี่ยกลายเป็น PB ไปแล้วอย่างนี้ไม่น่ากลัวแล้วคุณไปดูมีคลิกขวาโอเค เชียเป้าเล็งค่อนข้างมึนหัว <laughs> แม่งเล็งยากอยู่มันบอกให้ยิงตรงนี้นะยิง เชียมาแม่นว่ะเปลี่ยนแม็กเลยเปลี่ยนลูกเลยเปลี่ยนลูกเลย เปลี่ยนลูกเลยเพื่อเจอ บาง สิ่งบางอย่างที่อยู่ในนี้เปิดประตูเอาแล้วว่าเฮ้ยแต่ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วมันมีปืนไง คือเรามีปืนอะเราควรกลัวอะไรด้วยเหรอวะ คือเรามีปืนอะ เฮ้ยอะไรวะมีประตูเปิดวะประตูเปิดเองเว้ย เชี่ยโผกูใช้วิธีการโผ โหแล้วมืดอุ้ยเหี้ย อุ้ยแม่งมืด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  เชี่ยเฮ้ยมืดเฮ้ยเชี่ยไอเกมที่แล้วมันไม่แคบนะเว้ยแต่เกมนี้แม่งโคตรแคบเลย โอ้โหนี่มันมีปืนเนี่ยเชี่ยกูมีปืนกูเอาอยู่อะได้อยู่ไหวอยู่ อะไรวะให้กูมาทำอะไรเนี่ยเกมเนี่ย เดินมาตรงนี้ประตู เชี่ยแม่งอย่างเข้มอะ โอเคข้างหลังไม่มีอะไรนะเช็คแล้ว เช็คแล้วพลทหารเปิดประตู เอาถูประตูปิดอะไรวะเนี่ยมันให้ทำอะไรอะเกมมึงบั๊กปะเนี่ย อารมณ์อ๋อไอ้ควายประตูอยู่ข้างหลัง ประตูอยู่ข้างหลัง โอ้ เฮ้ยทำไมมีเสียงหัวใจเต้นวะ เฮ้ยมันมีตึกตักอะ ไอคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ กูต้องเจอกับอะไรแน่ๆเลยอะ เมื่อมันมาแล้ววะ มันตึกตึกอะไรอะ มันตึกตักวะ โหแล้วซ้ายขวาวะ แล้วซ้ายขวาวะ เชี่ยเอาไงวะซ้ายขวาวะอู้ซ้ายโอ้ซ้ายดูแล้วโอเคโอเคขวาตันข้างหน้าอะไรไม่รู้ เชี่ยตรงนี้มีไฟวะมีเอาไปไฟก่อนแล้วกัน เฮียแล้วมันแบบอะไรวะเนี่ย เล้าอยู่นะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมีเสียง มีเสียง เดี๋ยวมีเสียงมีเสียง เสียงใครแอบเสียวในนี้ เสียงแบบเสียวๆเลยอะแบบ อะไรวะเนี่ย มันเป็นเกมผีแบบใด ยังไง มีเลือดแล้ว มีเลือดแล้วมีเลือดแล้วตรงนี้มีประตูเขียวนะ กูต้องเข้าประตูใช่ไหม กูต้องเข้าประตูกูต้องเข้าประตูนี้ด้วย มีเก้าอี้ ตรงนี้มีไฟอะอะไรวะอุ้ยเฮียเดี๋ยวเฮียกูยิงกูไม่รู้กูยิงกูยิงกูยิง กูยิงกูมีปืนกูมีปืนกูมีปืน กูมีปืนกูมีปืนปืนกูมีโอ้โหแล้วยิงยาก เฮ้ยแม็กหมดแม็กหมดเติมเติมเติม มาดิกูเล่นพีบีมาก่อนน้อง เฮียอะไรอ๋อหุ่น นี่ป่ะเนี่ยไฟฉายเนี่ยควรเก็บมาไหมเก็บได้ไหมเอาโต แล้วมึงก็ไม่มีปุ่มมีอะไรบอกกูว่าเก็บมาได้ อ่ะเก็บมาโอเคดูดีขึ้นดูดีขึ้นเอาละ เฮ้ยแต่กูว่า ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เชื่อเราเสียงไม่มีแล้วอะ กูว่าหนักนะคู่แข่ง Resident Evil หรอวะเกมนี้ โอ้โหแล้วมันไม่มีเป้าไง คุณไปดู โอ้โหแล้วเป้าไม่มี แล้วดูบรรยากาศอย่างคึม มันอย่างขึม มืดอะ แม่งโคตรมืดเลย ตรงนี้มีเก้าอี้ด้วยเก้าอี้เหี้ยเก้าอี้มาลี เก้าอี้ไอ้นี่เลยเก้าอี้ร้านเกมกูอะมึงขโมยมาเด้ เฮ้ยเดี๋ยว ว้าวว้าว โห มึง กูเช็คเมื่อกี้มันยิงไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> แม่งเฮ้ย มันวิ่งไปทางซ้าย กูว่าไม่น่ามีละกูว่าข้างหน้านี่แหละ โอ้โหแม่งโหลดแล้วอะ โอ้โหมาแล้วว่านนท์ กูว่ามาตึมว่ะ มาตึม มาแบบมาตึมอะ โอ้โหคุณไปดูครับตอนนี้ ลงมาในน้ำครับอู้มี save ว่ะเฮีย save กูตายได้เลยโอเคกูตายได้กูตายแล้วมัน save แล้วมัน save แล้วถือว่าบรรลุ เชี่ยมันวิ่งอย่างนั้นเลยเหรอวะอย่าบอกว่าตอนมันมามันวิ่งใส่นะ ประตูไม่เปิดโอเคเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เชี่ยถ้ามึงวิ่งอย่างนั้นกูยิงไม่ทันหรอกแล้วเป้าแม่งเล็งยากด้วย ต้องตายประมาณล้านรอบอะ this way ทางนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยวะว่าเป็นทางนี้ เชี่ยเราต้องเปิด โอเคเปิดได้แล้ว เชี่ยกูกลัวมันมาจากทางนี้ดิ คนเลยยากเลย มันให้กูยิงตรงเนี้ย เชี่ยแต่ว่ามันต้องมีสักตัวโอ้โหแล้วมันดูทำเป็นทางแบบนี้มันนะให้กูวิ่งมาเนี่ย แล้วกูเติมแม็กก่อนเลยกูเติมแม็ก โอ้โห เชี่ย มืดซาดเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกมห่าเลยวะ โอ้โหไม่มีไฟเลยไอ้เหี้ยมึงไม่จ่ายค่าไฟเหรอ โอ้โหไม่โคตรมืดให้กูมาทำอะไรวะ เป้าหมายเกมคืออะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ยิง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 โอเคโอเคตายตายโอ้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 อ๋อมันตายนี่หว่าอ้าวสนุกแล้วทางนี้สนุกแล้วอุ้ยหัวฉีกอยู่นะ โหแต่ว่าเรา เลือดสาดเลยวะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคกูมีปืนน่ะโถ่เอ้ยน้องอุ้ยกุญแจว่ะ กุญแจอะไรวะถ้ามาตัวเดียวอ่ะไม่กลัวหรอก แต่ถ้ามึงมาสามอ่ะ กูตาย สวัสดีครับสมาชิก มีใครอยู่ในนี้เปล่า โปรดมอบตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นลั่นหัวนะคมคมมารู้จักปะ คมคมมาน้อง กูซูมรอนะ ออกมาดิ ออกมา ออกมา สัตว์ไม่มีนะเปิดละ คมคมนะน้อง เฮียมึงอย่าเสือกวิ่งมาตรงนี้นะ มึงก็เข้าไปที่ประตูเฮียนี่โอ้ประตูอะไรวะ คมคมป่ะ กูเช็คนี่ก่อนโอเคไม่มีนะ เช็คก่อนเพื่อมันแบบเข้าหลังเรา เพราะว่ามันวิ่งใส่เลย ที่มันเป็นผีแล้ววะมันเหมือนไม่ใช่ผีเลยมันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะ มันพร้อมวิ่งใส่นะ กูว่าเป้าหมายเราคือการเอาชีวิตรอดอะเพราะว่าเราอยู่ในคุกไง โอ้โหแล้วทางอย่างนี้ แม่งไม่ชอบเลยมัน ต้องซ้ายขวา เฮ้ยตรงเนี้ยโอเคตรงนี้ประตู กูลองมาตรงนี้ก่อนเพื่อมันพุ่งมา มีไหม กูเปิดประตูแล้วมันวิ่งออกมาเนี่ยนะฮาเลยนะ กูไปดู เปิดประตู เชี่ยกูว่ามาแล้วเดี๋ยวกูเช็คไลน์อีกที คือมันเป็นเกมที่แบบมันไม่ได้ทำให้เราเสียวหน้าคือมันเอ้าเฮ้ย เอ้าเหี้ยหุ่น ไอ้สัตว์ โหแล้วกูยิงไวไงก็พี่บอกแล้วพี่มือเร็วอะพี่สับแม็กก่อนเลยพี่สับแม็กเลย สับแม็กเลยกูสับแม็กเนี่ยคือกูจ้องแล้วไง ไอประตูนี้น่าจะเป็น ประตูอะไรสักอย่างหนึ่ง เชี่ยแต่กูว่ามันอาจจะวิ่งมาวะเฮ้ยยังไงมาปะทำไมสายตาผ้ามัววะ โฟกัส เชี่ยไม่มีวะกูว่ามาขวากูว่ามาแน่พุ่งแน่กูว่าพุ่ง ไม่มาวะ
โอ้เสียมากเลยค่ะตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่ามีแรงกดดันมากเลย ขวามือมีไหม ซ้ายมือไม่มี ดูขวาอีกที ไม่มีนะจ๊ะ ดูซ้ายดี ดูขวาอีกหน่อยดูขวาดูซ้าย ดูขวา ดูซ้าย ดูขวา
ไม่ได้ไปไหนแล้วไอ้เหี้ยวันนี้ เฮ้ยเพลงเงียบเพลงเงียบมากูว่ามาละกูว่ามาละ เชี่ย จะบอกว่าถ้ามันมีเพลงอะมันไม่น่ากลัวนะแต่พอมันเงียบแล้วอะ โหแล้วกูไม่อยากคลิกขวาเลยอะมันซูมใกล้อะ มันแห่แน่แหละมาดิ ฟังเสียงครับ ถ้ามีรอยแบบเสียงน้ำอะไรก็มา นี่ไงมาแล้วมีดนตรี มีดนตรีมีดนตรี กูกลัวมันมาข้างหลังกูเอาเช็คทีเช็คที ไม่มานะโอเค กูว่าข้างหน้าเรา กูว่าไอ้ตรงคำว่า this way อะ เชียเฮ้ยแม่ง วิเชียไฟแดงแล้ววะ ว่ามานะ กูว่ามีแหละ ตรงเนี้ยอ๋อมันเปิดได้โอเคมันต้องเปิด2รอบโอเคเข้าใจละ เชียแล้วขวามือเราเจอป่าวะ ขวาไม่เจอโอ้ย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 ไม่ภาพเป็นงี้วะเช็คเช็คเช็คกูเช็คตรงนี้กูเช็คหน่อย ขอเช็คตรงนี้ขอเช็คตรงนี้ ติดเปล่าติดเปล่ามีป่ะโอเคไม่มีเอาละ คือกูต้องเช็คทุกห้องอะ เฮ้ยเราเปิดตู้ไหมกูเปิดตู้ดูไหมเพื่อมันออกมาในตู้อะกูเช็คตู้ด้วยกูเล่นละเอียดอะกูละเอียดอะกูยิบเลยอะ ตอนนี้กูแบบยิ่งกว่าไอเนี่ย วาดรูปลายกระหนกอะ รู้ป่ะเคยวาดลายกระหนกไหมเหล่าทารกเกิดไม่ทันนะดิ เกิดไม่ทันนะดิไม่เคยเรียนนะดิเคยเรียนนะเปล่าเคยเรียนนะเปล่า ซ้ายไม่มี ขวามาเปล่า โอเคเฮียกูระแวงเกินไปเปล่าวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมีเสียงมีเสียง มีเสียงมีเสียงแป๊บนึงกูว่าเดี๋ยวมันมา แอบกูแอบแล้วกูโผล่ข้างหน้ากูว่ามีเฮ้ยนั่นไงเงาเงา มีเงาค่ะมีเงาแล้วค่ะคุณไปดูเอาแล้วครับคุณไปดูครับตอนนี้มีเงาครับ มีเสียงครับเสียงบ่นอะไรไม่รู้
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มีเสียงบ่นครับ เฮ้ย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 โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าหล่นนะ เฮียมันกรีดร้องอ่ะ มันเสียงมันอยู่ใกล้มากเลย เฮียกูไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในตู้หรือเปล่า แต่มันเหมือนอยู่ในตู้มากเลยอะ มันอยู่ในตู้เนี่ยตู้เฮียเนี่ย เฮ้ยอ๋อนั่นไงมาแล้ว คมคม ตายเลยตายเลย ตายควายตายเลย เฮ้ยทำไมกูแดงอ่ะกูยังไม่โดนตีเลยอ๋อกูตายยังอ๋ออ๋อ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกูตายยัง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วคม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 ลากหัวคมคมโอ้มาเยอะมาเยอะโอ้ แม่งมาเยอะว่ะโอ้มาเยอะโอ้ยมาเยอะมาเยอะมึงมามึงมามึงสามมึงมาเดี๋ยวนะอยู่ไหนนะเนี่ย อุ้ยมึงเซฟ อุ้ยเฮียตกใจ เฮ้ยมึงมาได้ไงวะ เปลี่ยนแปลงแล้ว โอ้โห เฮียมาได้ไงวะเมื่อกี้ไม่มีไหมหรอ โอ้เฮียมันเปลี่ยนใหม่อะมันมาวะเฮียว่าหลังจากนี้เราต้องรีบไปแน่เลยเมื่อกี้มีข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหลังสองตัว กูว่าเราต้องรีบไปเว้ย ตายเดี๋ยวขอมัน มี โอ้มันทำไม่มัวมันทำให้เรายิงยากอะ แต่เมื่อกี้มีสองตัวกูเห็นเดี๋ยวมันก็มา เฮ้ยระวังระแวงถังนี่ไงมาละ เฮ้ย โอ้ยไอ้ควายมึง โอ้แล้วมึงไม่ตายวะ มันเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วมึงมามึงมามึงมามันทำภาพมัว มองไม่รู้เรื่อง หัวละกันเอาคมๆไป เดี๋ยวขอ แป๊บนึงมันจะมีมันมีสองตัว นี่มาแล้วมาแล้ว แต่มีตัวเปลี่ยนแม็ก อันนี้วิ่งเร็วอันนี้วิ่งเร็ว ไปตายจบสามแล้วไงต่อแล้วไง โถ่เอ้ยมึงมาอ๋อนี่ไงเปิดตรงนี้ กูต้องเปิดตรงนี้ โอเค พอกูเปิดตรงนี้ปุ๊บประตูน่าจะเปิด อ๋อตรงนี้มี3แค่นี้นะ เฮ้ยง่ายไปเปล่า โห179 บาทไม่ตื่นเต้นเลยว่ะ แค่นี้เองก็โอ้โห <coughs> โหใครกรี๊ดผมยังไม่เสียทรงเลยเนี่ย โอ้โหดูดิผมหวีมากะแบบเสียทรงอ่ะ ยังไม่เสียทรงเนี่ยอู้อะไรวะ ไปทางไหนวะกูลืมอ๋อทางนี้ เสียทรงหน่อยป้าไอ้เจ๊ทางออกแล้ว ทางออกนะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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  มีดักว่ะเอาดักก็ยิงนี่ยิงเอายิงไม่โดน คมคม เอาเฮ้ยมันช้าวะ เอาเฮ้ยเต้นเอาเฮ้ย เดี๋ยว เครียดเหรอวะเนี่ย เฮ้ย เอา อะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย เอา เฮ้ย โอ้ อาปาชาวอกิ้งอาปาชาวอกิ้งชิคเปิงกงโอ้ปาชาวอกิ้งชาวบองกิ้งชิคปองกิ้งชิคปองปอง อะไรอ่ะอะไรเนี่ยมึงให้กูเล่นเกมอะไรเนี่ยมึงให้กูเล่นเกมอะไรไอ้ควาย เอาไป1 เต็ม 10เกมนี้ขอบคุณมาก179 บาทนะครับที่ส่งมาแล้วก็แนะนำเกมมานะเดี๋ยวรอบหน้าไปหามาใหม่นะเอาหนักกว่านี้หน่อยเสี่ยวนิดเดียวอ่ะยังไม่กด subscribe มึงรีบกดด้วยนะกด subscribe ไว้กดไลค์คอมเมนต์ว่ามีเกมอะไรที่แบบเล่าๆกว่านี้ ไปเจอกันครับบ๊ายบาย ไอ้ควาย